สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมประหยัดนะครับ วันนี้จะจัดให้สำหรับลูกค้านะครับ นี่ก็ตัวจริงเสียงจริงนะครับ
สวัสดีครับผม
คุณเบิร์ตครับ คุณเบิร์ตมาจากประเวศนะครับ เขตบางขุนพรหมนะครับ อันนี้ ศิษย์สำนักสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับเชิญด้านในครับ บ้านหลังนี้ถนนเมนนะครับ ถนนเมนนะครับ ติดกับทำเลค้าขาย เพราะตรงนี้เป็นร้านขายของชำอยู่แล้วนะครับ พื้นที่ทั้งหมด 16 ตารางวาเดี๋ยวเชิญด้านในครับ อันนี้คือวันนี้คือในนามเจ้าของใหม่นะครับ ในนามเจ้าของใหม่นะครับ แต่วันนี้เอกสารเรา on bank เรียบร้อยนะครับ on bank เรียบร้อยเนาะสัมภาษณ์เรียบร้อยเอกสารครบนะครับ เอกสารมีอะไรบ้างครับสลิป3 เดือน statement 6 เดือนใบรับรองเงินเดือนเครดิตบูโรนะครับ วันนี้ก็ เข้าสู่ขบวนการทางแบงค์นะครับ อาทิตย์หน้าจะได้ยินข่าวดีนะครับ บ้านหลังนี้ ทำให้ใหม่นะครับ จริงๆนะครับ จริง ๆ บ้านหลังนี้มีลูกค้ามาจองไว้แล้วกับผมนะครับ แต่ว่าสิ่งพวกนี้มันก็คือขึ้นอยู่กับเจ้าที่เจ้าทางที่จะเลือกเจ้าของนะครับ อาจจะเป็นบุญวาสนาของลูกค้าคุณเบิร์ตได้นะครับดูชิ้นงาน กระเบื้องเราปูให้ใหม่นะครับ หลังคาเราทำใหม่นะครับ กระเบื้องเราก็ปูเป็นแกรนิโต้60 คูณ 60นะครับ โครงการนี้เราขายมาก็ประมาณ8หลังแล้วนะครับ ในไซส์16 วานะครับ ก็ดีกว่าเช่าครับดีกว่าเช่า เดี๋ยวมาดูชิ้นงานนะครับ2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับ1ห้องครัวนะครับนะครับ
ห้องน้ำสวยห้องน้ำสวยครับพี่สวยห้องน้ำสวย
ห้องน้ำสวยไหมลูกค้าว่าห้องน้ำสวย ห้องครัวก็สวยครับดูห้องครัวห้องครัวก็สวย ข้างหลังก็จะมี ช่องบานเกล็ดระบายอากาศด้วยเห็นไหมครับเวลาทำกับข้าวเนี่ย แผ่นกรองแสงนะเพื่อให้ครัวไม่ทึบนะครับ ระบบระบายน้ำเราก็ทำให้เรียบร้อยนะมีฝาเปิดเพื่อ maintenance เพื่อการ service นะครับ เราก็ทำให้เรียบร้อยนะครับ ระบบน้ำ เดินก๊อกไว้นะครับสำหรับล้างพื้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝาท่อเดนนะครับ การซื้อบ้านเราต้องสำรวจในเรื่องของโครงสร้างก่อนหลักๆนะครับ หลังคานะครับ ระบบไฟระบบน้ำนี่สำคัญนะครับ เมื่อเราโอนกรรมสิทธิ์เสร็จนะครับ เราก็จะมีการ test ระบบน้ำไฟให้แล้วก็เปลี่ยนชื่อมิเตอร์น้ำไฟให้นะครับ โครงการนี้เราขายอยู่ ที่ ราคา 950,000 นะครับ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 4,500 ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเนี่ยพิเศษเราก็ปูกระเบื้องให้ถึงฝ้านะครับ เพื่อกันความชื้นนะครับ แล้วก็มีช่อง แสงระบายอากาศนะครับ อันนี้ก็ แล้วเราระบบน้ำนะครับระบบน้ำเพื่อ ที่จะตรวจสอบระบบอีกทีนึงนะครับ ประตูห้องน้ำเราก็ทำอย่างดีนะครับ เป็น UPVC นะครับแล้วก็กระจกนะครับตัวนี้ก็ข้อดีของเขาก็คือหนึ่งเมื่อโดนความชื้นโดนน้ำนะครับจะไม่บวมแต่ถ้าเป็นไม้มันจะบวมนะมีปัญหาเรื่องของ ไม้ขยายตัวทำให้ประตูปิดไม่ได้นะครับแต่ว่าหลังนี้เราแก้ปัญหาก็คือ เป็น PVC นะครับอันนี้ก็ถูกหลักอนามัยนะครับ สำคัญนะครับสำคัญนะครับคนที่เงินเดือน 9,000 กู้ได้นะครับ น้องเซเว่นก็เงินเดือน 9,000 กว่าบาทนะครับก็ ผ่อนแค่เดือนละ 3,700 ก็อนุมัติไปแล้วว่าน้องก็อายุแค่20ต้นๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นโครงการนกน้อยทำรังแต่พอตัวนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่ดีกว่าเช่านะครับ เช่าเขานะครับหลายๆคนเช่าเขาก็เช่าไปเรื่อยๆนะครับก็ ปีต่อปีนะครับแต่ถ้าเมื่อเราซื้อเมื่อไหร่นะข้อดีเลยก็คือหนึ่งมีประกันชีวิตคุ้มครองระหว่างที่เราผ่อนบ้าน เสียชีวิตทุพพลภาพถาวรฆ่าตัวตาย เป็นเหตุที่ไม่คาดฝันนะครับ บ้านหลังนี้ก็จะโอนเป็นมรดกให้ทายาทตามที่เราระบุ แล้วก็มูลค่าเพิ่มนะครับบ้านทำเล ไม่ถึงล้านแล้วผ่อนเดือนหนึ่ง 4,000 กว่าบาทปกติเราเข้ากรุงเทพเราก็ต้องเช่าเขาอยู่แล้วก็อย่างน้อยก็ 4,000 เราก็เปลี่ยนจากกระเป๋าซ้ายคือเช่ามาเป็นซื้อ
ถูกถูกถูก
เห็นไหมครับมันก็เป็นไม่ใช่การเพิ่มภาระนะครับเป็นการเอา เงินที่เราจะสูญเปล่ามาเป็นเงินที่จะก่อให้เกิดประโยชน์สำหรับตัวเราแล้วก็เป็น สิ่งที่มั่นคงและทรัพย์สินในอนาคตนะครับอันนี้คือวิธีการ แต่ว่าตอนนี้ก็ติดจองเกือบทั้งหมดแล้วเนาะของเราติดจองเกือบทั้งหมด นะครับก็อาจจะต้องรอฟังผลของคุณเบิร์ตอาทิตย์หน้า เดี๋ยวมาดูด้านหน้าทำเลค้าขายครับ เห็นไหมครับตรงนี้เราก็ตั้งโซฟานะครับมีทีวีนะครับรับแขกสบายตรงนี้ตรงข้างหน้าก็จะจอดรถได้หนึ่งคันหมูกระทะนะครับอยากจะเปิดร้านตัดผมอยากจะเปิดร้าน ซ่อมมอเตอร์ไซค์อยากจะเปิดร้านเสริมสวยเล็กๆก็ ถือว่าเป็นทำเลในถนนเมนเห็นไหมครับแล้วก็
ถูกถูก
จอดรถง่ายนะครับถือว่าเราทำธุรกิจที่บ้านได้ในอนาคตนะครับคนเราเนี่ย
ได้ เป็นหลัก มันสามารถเป็นหลัก marketing ได้สบาย
เห็นไหมครับเนี่ยเขาวางแผนไม่หมดนะ ลูกค้าก่อนจะซื้อเราก็ต้องมาดูเนี่ยมาดูนี่เป็นครั้งที่สองครั้งแรกมา survey ดูทำเลนะครั้งที่สองก็คือ ยื่นแบงค์แล้วก็จะเข้ามาตรวจอีกทีนึงแล้วครั้งที่สามก็คือต้องมาส่งมอบนะครับต้อง test ระบบแต่ว่า โครงการนี้ข้อดีคือเรารื้อทำตั้งแต่หลังคาเลย
อืม
เอาไว้แค่โครงสร้างผมมีรูป before เดี๋ยวเอาให้ดูนะตั้งแต่ทุบเลยทุบ รื้อทำใหม่นะครับก็ถือว่าเป็น โครงการที่ใหม่ทั้งหมดนะครับเป็นบ้านมือสองก็จริงแต่ว่าใหม่นั้นเห็นไหมระบบเตาไฟทุกอย่างใหม่หมดเลยหลอดไฟฝ้าทุกอย่างใหม่หมดตู้ไฟใหม่เลยครับประตูหน้าต่างพวกนี้ก็ใหม่ทั้งหมด ก็ถือว่าถูกคุ้มถูกกว่าเช่านะครับถูกกว่าเช่าสนใจก็ติดต่อนะครับ087นะครับ027 7828นะครับยินดีให้บริการนะบ้านพร้อมอยู่จัดกู้ฟรีนะปิดหนี้ให้ก่อน ผ่อนบ้านทางเดียวนะครับ